เราก็ไปที่กระเป๋าสุขภาพ เอ่อในแอปนะคะ แอปกระเป๋าตังก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อไปที่ เปิดกระเป๋าตังตอนแรกมันจะอยู่หน้า G Wallet ใช่ไหม เราเลือกคำว่ากระเป๋าสุขภาพนะคะ อันที่สอง เรากดคำไปที่ว่าหน้าหลักนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็เลือกคำว่าชุดฟรีชุดตรวจนะคะโควิดนะคะ แล้วให้เราอะค่ะทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจ กดไปที่แบบประเมินนะคะ ข้าพเจ้ากดเงื่อนไขรับทราบข้อตกลงนะคะ แล้วก็เพิ่มรายชื่อเพื่อทำแบบประเมิน นะคะ เราก็ใส่คำนำหน้าชื่อเป็นนางสาวนะคะ ใส่ชื่อเรา ชื่อกลางไม่มีนะคะ นามสกุล เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็เบอร์มือถือ กดเสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็เลือกจังหวัดที่อยู่นะคะ ปัจจุบัน นครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็คุณมีอาการไหมครูก็ตอบมีให้หมดเลยนะคะ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นถึงจะได้ เอ ที เค ฟรี แล้วก็ตอบเสร็จสิ้นนะคะ มันก็จะเพิ่มรายชื่อเสร็จ เรียบร้อยค่ะ มีความเสี่ยงแล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดสแกนเพื่อรับชุดตรวจ หรือไม่ก็หาหน่วยบริการใกล้ฉันก็ได้ค่ะ